คลิปนี้เป็นเรื่องของ Präposition unter นะครับ เขาก็เขียนมาว่า unter เป็น Präposition ที่ตามได้ทั้ง accusative แล้วก็ dative เนาะ บวก accusative oder บวก dative อย่างเงี้ย ก็ได้ทั้งสองเหมือนกับ Präposition vor unter อันนี้แปลว่าข้างใต้นะครับ ภาษาอังกฤษก็คือ under ก็คล้ายๆกัน แปลว่าข้างใต้ ประโยคตัวอย่างแรกที่เขาให้มานะครับ ก็เขียนมาว่า Er legte sich under ไม่ใช่ under unter den Baum นะครับ ก็เป็น er legte sich ก็คือเหมือนเขาเอนตัวเองนอนลงไป unter ก็ข้างใต้ den Baum ก็คือใต้ต้นไม้ อันนี้มีกรรมมารองรับ เพราะว่า er legte sich ก็เลยกลายเป็น accusative der Baum นะครับ ก็คือต้นไม้เป็นคำนามที่มีคำนำหน้านามเป็นเพศชายเป็น der แต่ว่าในกรณีนี้ unter ตามด้วย accusative ก็เลยกลายเป็น unter den Baum นะครับ ประโยคต่อไปนะครับSie lagen unter einem Baum ก็ sie เขาผู้หญิง lagen มาจากคำว่า legen เนาะ ก็เหมือนแบบกำลังนอนอยู่ unter einem Baum เนื่องจากว่าเป็นการบ่งบอกตำแหน่งว่าผู้หญิงคนนั้นกำลังนอนอยู่ใต้ต้นไม้ก็เลยกลายเป็น unter แล้วตามด้วยเอ้ยไม่ใช่ accusative ตามด้วย dative นะครับ จาก ein Baum dative ก็เลยกลายเป็น einem Baum นะครับ ประโยคต่อไปนะครับ ประโยคที่ 3 เขียนว่า Temperaturen unter null Temperaturen ก็แปลว่าอุณหภูมิเนาะ แล้วก็ null ก็คือ 0 unter ก็คือใต้หรือว่าต่ำ ในกรณีจะแปลว่าต่ำนะครับ เพราะว่าประโยคมันจะบอกว่าอุณหภูมิต่ำกว่า 0 องศา อย่างเงี้ย ก็คืออุณหภูมิติดลบนั่นเอง unter null แปลว่าต่ำกว่า 0 องศา ประโยคตัวอย่างตัวสุดท้ายเขียนว่า Die Beteiligung sank auf unter 10% นะครับ Die Beteiligung ก็คือผู้เข้าร่วมเนาะ sank มาจากคำว่า sinken ก็คือแบบว่าลดลง ลดต่ำลง มีปริมาณที่น้อยลง auf ก็คือลดลง เหลือ แล้วก็ unter null เอ้ย ไม่ใช่ null unter 10% ก็คือลดลง เหลือน้อยกว่า 10%นะครับ เพราะฉะนั้นประโยคนี้ก็จะเป็นประมาณว่า unter เนี่ยก็คือน้อยกว่า 10 องศา ทำไมชอบพูดว่าองศา น้อยกว่า 10%นะครับ ก็พอจะเข้าใจนะครับ เราก็พยายามจำลักษณะการใช้งานของคำว่า unter ของเขาไปนะครับ แล้วก็เอาไปใช้ตามในลักษณะของประโยคตัวอย่างที่เขาให้มา ก็คือหลักๆเนี่ยก็จะเป็น unter เนี่ยสามารถตามได้ทั้ง accusative แล้วก็ dative
วันนี้ก็เลยจบแค่นี้นะครับ เดี๋ยวPräposition ตัวต่อไปจะเป็นอะไรต่อนั้นเราก็ติดตามกันต่อไปนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ